เราอยู่ในเกมมือถือบริหารลานสเก็ตน้ำแข็งนะครับ เกมใหม่จาก Kairosoft ตัวเกมเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใครที่ไม่รีบเนาะ รอช่วงลดราคาก็ได้ อันนี้จะเป็นชื่อลานสเก็ตของเรานะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นยูนิฟอร์ม สีของยูนิฟอร์ม พอเข้าเกมมาก็จะเป็นระบบสอนนะครับ เหมือนกับเกมอื่นๆในค่ายเลย อันนี้เขาให้เราสร้างลานสเก็ตนะครับ มันมีอยู่แล้วนิดนึง เราสามารถสร้างได้แบบขยายใหญ่ได้นะครับ แตะที่ตัวถูกแล้วก็ลากหน้าจอไปแบบนี้ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยสร้างไม่ได้นะครับ ให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็กดถูก เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้เพิ่มในของตกแต่งมานะครับ ตอนนี้มีอะไรให้เราสร้างบ้าง มีตู้ขายของนะครับ มีห้องฮีเตอร์ ห้องที่ทำให้เราอุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านกาแฟ อันนี้เป็นจุดขายไอติมนะครับ แล้วก็ขายไอติม วางไว้ใกล้ๆกันเลย แล้วเดี๋ยวทำห้องฮีเตอร์ก่อน ตรงนี้ตั้งไม่ได้นะครับ ให้เราดูอันนี้ด้วยนะ ประตูด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ทางไหนนะ ถ้าเราตั้งผิดทางเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้มีให้เรารับสมัครพนักงานนะครับ สองหมื่นกับแสนสาม แสนสามเนี่ยจะเป็นหนังสืองานเนาะ เดี๋ยวเราเอาสองหมื่นนี่แหละ แล้วก็เอาดอกไม้มาประดับหน่อย ไว้หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้จุดหนึ่ง เราได้ทางเข้าทางออกมานะครับ เขาจะให้เราสร้างนะ อันนี้เป็นพนักงานที่เรารับสมัครเมื่อกี้นะประกาศ ยิ่งค่าสูงเนี่ย การจ้างก็จะเยอะนะครับ ค่าจ้าง เอาสูงสุดไปเลย เรารวยนะครับ เรามีตั้ง สองแสนสาม นะครับ ไป เหลือเงิน เจ็ดหมื่นแปด แล้วก็สร้าง เมื่อกี้นะครับ เขาจะให้เราสร้างทางเข้าทางออก เอาไว้ตรงนี้จุดหนึ่งเราได้เงินสนับสนุนมาแสนห้านี่นะครับ คนที่เรารับมาเมื่อกี้ เราก็จะสอนนะครับ จะเทรนให้กับเด็กๆ สอนเล่นนะครับ เหมือนเป็นคุณครูอะไรแบบนี้แหละ เทรนเนอร์นะครับอันนี้เป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆ มีปุ่มให้เราเซฟนะ แต่ว่าเกมค่ายนี้นะครับ เวลาเราลบเกมอะ ลบเกมลงใหม่เราต้องเล่นใหม่นะครับ คือมันไม่ได้มีบัญชีแบบ Cloud Save อะไรแบบนี้ ถ้าลบเกมก็ต้องเล่นใหม่เดี๋ยวเราจ้าง เทรนเนอร์เพิ่มดีกว่า ลองรับสมัครแบบแสนสามดู เงินเงินสี่หมื่นสี่ เราได้ค่า อ่านี้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ ที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งสีรุ้งเนี่ย เรามี สิบเก้า ได้จากลูกค้านะครับ น่าจะต้องเอาไปใช้อัปเกรดหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อ๋อนี่ไง ใช้ในการอัปเกรดให้กับ เทรนเนอร์นะครับ พวกร้านค้าเราอัปเกรดได้ไหม มีหน้าการจัดการมาละ อ่า มีเก้าอี้นวดนะครับ ใช้ เกล็ดน้ำแข็งนะ เกล็ดหิมะในการปลดล็อกนะครับ ถ้าใครที่ เพิ่งเล่นเนาะ เราอาจจะเก็บเกล็ดหิมะเนี่ยไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ปลดล็อกอะไรต่างๆ เหมือนเป็นการวิจัยครับ เอาไว้วิจัย ตอนนี้ลูกค้าเรามีสี่คนก็คือ แม่บ้านนะครับ สาวออฟฟิศ คุณลุงวัยเกษียณ แล้วก็เด็กพาร์ทไทม์ พอจบหนึ่งวันเราก็ได้รายได้มา หมื่นแปดพัน มีหน้าให้เราซื้อของนะครับ มีช้อน มีอะไร ของประดับนะครับ น่าจะเอาไว้ อัปเกรด เอาไว้อัปเกรดอะไร คนก็มาสมัครแล้วนะครับ ที่เราประกาศรับสมัครไปทาง แมกกาซีนนะครับ หางาน เงินไม่พอละ ได้แค่สองคนแรกนะครับ มีมาตั้งเก้าคน เราจ้างคนที่สองไปนะครับ อยากได้ผู้ชายบ้าง เรามีผู้หญิงแล้วเนาะ เราจ้างผู้ชายไปไอเทมเมื่อกี้นะครับ เราซื้อแล้ว ไปอยู่ตรงไหน มาละนะครับ เก้าอี้นวดที่เราวิจัยเมื่อกี้เราหมุนหน้าจอได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอาไว้ตรง ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวก็ย้ายนะครับ ถ้าเราขยายพื้นที่ ไม่พอสร้างได้แค่ตัวเดียวอันนี้ไง เราสามารถใช้ไอเทมเมื่อกี้นะครับ พวกช้อน พวกอะไรต่างๆเนี่ย มาอัปเกรดร้านได้นะครับ เมื่อกี้กดไม่ได้นะ เดี๋ยวดูว่าใช้ได้กับร้านไหนบ้างเราต้องกดยังไงต่ออ๋อมีการมันเหมือนเป็นการแสดงนะครับของอันเนี้ยของลานสเก็ตของเรานะครับเมื่อกี้เราพูดถึงการอัปเกรดร้านค้าเนาะ ไอติมใช้ได้นะครับ อ๋อเราต้องแตะ เราต้องแตะล่างๆนะครับ ให้มันขึ้นกรอบ สีฟ้านะ ถึงจะอัปเกรดได้นะครับ ผมไปแตะข้างบนเนี่ยมันไม่ได้ ใครที่กำลังหาเกมใหม่ของค่าย Kairosoft เนี่ย ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ